ครับผม สวัสดีครับผม เช้าวันที่ 30 มีนา 65 ครับ เดินเลาะดูไปตามพุ่ม ฟุกเจออีกแล้วครับผม รังใหญ่แล้วครับ ฟุกเจอแล้วครับผม ดูกันครับ ครับผม อยู่ข้างใน ดูตัวบินเข้าบินออกให้ลืมเลย เห็นไหมครับ บินเข้าบินออกให้ลืมเลย ตรงนี้ครับผม รังค่อนข้างใหญ่ มาลุ้นกันจะมีน้ำไหม นี่ครับ เห็นกันไหมครับผม เดี๋ยวดูอีกมุมครับผม มุมนี้เห็นไหมเนาะ น่าจะเห็นครับแต่ย้อนแสง เนี่ยครับ ย้อนแสงไปหน่อยครับผม เดี๋ยวเจอกันข้างบนเลยครับผม ถังหนามครับผม โอ้โหแต่หนาม หนามทั้งนั้นเลยครับ ดูครับผม ออกให้หมดเลย เดี๋ยวเกี่ยวเนี่ย ดูเครือหนามทั้งนั้นเลยครับ สุดยอดเลย โอเคครับผม เดี๋ยวขึ้นมาเจอกันข้างบนครับ ขออนุญาตถางหนามก่อนครับผม หนามเยอะ สวยงามเลยครับ โอ้โหดูหัวน้ำ รังใหญ่ครับผม ขอไม่หมดนะครับ เอาแค่ช่วงกลาง เอาแต่ช่วงท้าย โอ้น้ำสวยแล้วครับผม แจมแจมแจม ตั้งกล้องครับผมดูหน่อย โอเคครับ ได้ครับผม ของครับผม หาที่ตั้งที่มันไม่บังครับผม ที่จอดที่มันไม่บัง ตรงไหนเนาะที่มันไม่บัง แขวนไว้ก่อนครับผมตรงนี้แหละ ไม่ตกแล้ว ขออนุญาตตัดนะครับ อนุญาตตัดนะครับน้ำสวย เดี๋ยวจับเกสรก่อนนะครับ โอ้เกสร ครับเกสร นี่ชิ้นนะครับผม เกสรทั้งนั้น ขออนุญาตตัด นะครับ ขอตรงกลาง นี่ครับผมขอตรงกลาง อันนั้นปล่อยไว้ เดี๋ยวขออนุญาตวางไว้ก่อนครับผม อนุญาตตัดน้ำนะครับตัดน้ำสวยๆเลย น้ำลงอยู่ ได้ครับผม ผมดามคอนเอาไว้ก่อนนะครับ ฝั่งโน้นมือเข้าไม่ได้นะครับ ต้องจับอย่างนี้เลย โอ้โห อย่างสวย สวยครับผม โอ้โห แจ่ม แจ่มแจ๋วช่ำๆครับผม ช่ำๆช่ำๆ ช่ำๆครับผม2 โล ได้ โอ้ครบดับแล้ว ขออนุญาตจุดครบก่อนนะครับ ไม่บังละ ขออนุญาตวางนะครับ ครบดับครับผมขออนุญาตจุดครบครับ ไม่ไหวรัวๆแล้ว โอ้ ขออนุญาตตัดอีกส่วนนึงนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันขาด เดี๋ยวมันขาดครับผม ปล่อยไว้ ขอถุงหน่อยครับผม เพื่อหย่อนลงครับ เพื่อหย่อนลง หย่อนลงทางไหนนะทีนี้ ใส่ถุงครับผม ใส่ถุงอย่างนี้เลย เยี่ยมเลยครับ สวย ก็ เกสรครับผมสวย ลืมรัดกระป๋อง โอ้ ไปครับผมลง โอ้ย เพีย สวัสดีครับ โอเคครับผมไปครับผม ขอบคุณครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับผม ไปกันต่อครับผม ตัวผู้ เดี๋ยวไม่เจอได้ไม่ได้ไม่รู้จะว่ายังไงกัน แบบนี้ก็น่ามีแต่ไม่เคยได้สักรัง ผ่านมาหลายรอบแล้วนะขากลับขาอะไรก็แวะ ไม่เคยได้ น่าลงแต่ไม่ลงโอเคครับผมไปต่อครับ โอ้น้ำช้ำๆเลยครับ สวย ติดเกสรหน่อยนึงเดี๋ยวไปเลาะออก นิดเดียว ช้ำๆเลยครับผม น่าจะประมาณ2 กิโลกว่า ได้อยู่2 กิโลกว่า ดูสวยๆเลยครับผม โอเคครับขอบคุณครับผม ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ